สวัสดีครับ และนี่คือ Mazda 2 ครับ ตัว 1.5 ตัวนี้เป็นตัวดีเซล นี่นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ รถปี 2015 คันนี้สีขาวครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันครับ เช่นเคยครับ เปิดตัวราคากันไปเลยครับ คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท ย้ำนะครับ ราคา 329,000 บาท ผ่อนต่อเดือนครับ อยู่ประมาณเดือนละ 5,500 นะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้าด้วย อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ใครที่สนใจเห็นและชอบครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม มา อันนี้เช่นเคยจากรอบๆคันครับ เราก็จะมาไล่ดูกันเลย ไฟหน้าครับ เป็น Projector นะครับผมอันนี้มีสปอตไลท์มาแล้วนะครับ ด้านล่าง กระจังหน้าโครเมียมครับ สีสันสวยงาม ตัวล้อครับ ได้เป็นล้อขอบ 16 นะครับผมตัวนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรก4ล้อด้วย ด้านข้างครับ ให้ดูส่วนของกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ครับให้ดูในส่วนของล้อหลังนิดนึง นี่ครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผม ให้ดูกันก่อนครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับฝั่งนี้มีฝาถังน้ำมันเมื่อกี้เปิดไว้ นี่ครับผม ดีเซลนะครับ อันนี้เป็นตัวดีเซล ถัดมาครับด้านหลังครับ ให้ดูด้านหลังก่อน นี่ครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้าง ด้านหลังครับ senser มีมากล้องมองหลังมีมานะครับ เปิดฝาท้ายดูสักนิดนึงแล้วกัน นี่ครับในส่วนของฝาท้าย ประมาณนี้เลย แผ่นบังสายตามีมาให้นะครับผมนี่นะ อุปกรณ์ต่างๆครับ มีมาครบ นะครับผมถอดรองด้านล่าง นี่นะ โอเค ภายในครับ นี่นะน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวขอเปิดดูด้านในก่อนเมื่อกี้ครับลืม ฝั่งนู้นเหมือนมันจะย้อนแสงนะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับให้ดูในส่วนของภายในกันก่อน ภายในเป็นเบาะ หนังนะครับผม เนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดง ครับดูภายในกัน ฝั่งนี้ครับ อาจจะค่อนข้างสว่างหน่อยนะเลยให้ดูฝั่งนี้ก่อน นี่นะ คนขับอะไรต่างๆนะครับ ตัวพรมสครับเพจนี่นะ โอเคเดี๋ยวให้ดูฝั่งผู้โดยสารด้วย นะครับ ภายในครับ ตัวเบาะสวยๆเดิมๆตัวเบาะพับได้นะครับอันนี้ตัวพับมันจะอยู่ที่ด้านขวานี่นะ แล้วมันจะบังอยู่ตรงนี้นะครับผม มา ไปต่อพาดูรอบคันกันต่อ พอดีฝนมันลงเม็ดครับก็เลยย้ายมาด้านในอาจจะมืดนิดนึง นี่ครับ มุมนี้นะ แล้วก็พาไปดูด้านในฝั่งนี้เปิดให้ดู ย้อนแสงหน่อยกลัวมันจะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับพอได้อยู่ นี่ครับ ด้านหลังนะ ภายในเรียบร้อยดีครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเขาจะเข้าด้านใน ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่ง นี่ครับ ภาพรวมครับหน้าตาประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ด้านในละ ยาวๆเลยด้านในครับอันนี้ เปิดมา ตัวปรับตัวพับนะครับผมนี่นะกระจก นี่นะปรับซ้ายขวาแล้วก็ตัวพับกระจกนะอยู่ตรงนี้หมดเลยเปิดปิดกระจก ภายในครับ ให้ดูฝั่งนี้บ้าง ไม่ค่อยฟุ้งมากเท่าไหร่นะพอได้อยู่ โอเคครับ นี่นะในส่วนของภายในครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ภายในสีดำนะครับผม แล้วดูเบาะฝั่งนี้ครับฝั่งคนนั่ง ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วภายในนี่ตรงนี้จะเป็นพวกปุ่มนะครับ i stop แล้วก็ traction control นะฮะ ตัวนี้จะได้เป็น push start แล้วด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันด้านในดีกว่า นะครับมาพูดคุยกันต่อครับที่ด้านในนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่นะ ได้เป็น push start นะครับผม จอมีมา Air Auto นะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้ ตัว controller นะครับตัวปรับต่างๆนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูกันสักนิดนึงแล้วกัน แล้วตรงนี้มันจะมีแผ่นแฟบนะครับที่จะ เป็นตัวเลขดิจิตอลนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่ครับพอสตาร์ทที่แผ่นนี้ก็จะขึ้นมาเห็นไหมมันมองไฟโอเคมองเห็นอยู่เนาะ นี่ครับคันนี้ไมล์ 140,000นี่นะ ตัวจออะไรติดปกติ control ดูนะครับผมนี่นะ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ตัวนี้สำคัญคือเป็นเครื่องดีเซลน่าใช้ ฟังก์ชันต่างๆทั่วไปเนี่ยครบครันพร้อมใช้งาน นะครับผม นี่นะเปิดไฟ สวิตช์เดียวติดทั้งคันนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับผมไม่ซับซ้อนนะตัวเลขมองเห็นอยู่ขึ้นอย่างนี้ ตัวนี้ครับ Mazda 2 ตัว 1.5 ดีเซลตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้ เพราะประหยัด นะประหยัดมากแล้วตัวรถเนี่ยมันกระฉับกระเฉงมัน เขาเรียกว่ายังไง ขับไปไหนมาไหนมันคล่องตัวฮะ Mazda 2 ตัวนี้มันคันไม่ใหญ่มาก มันค่อนข้างคล่องตัวนะ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้แคบนะพูดถึง กำลังดีนะครับผม นั่งอย่างตัวผมเนี่ยสูง 170 หนัก 90 กว่า ก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะนั่งขายืดสบาย เนี่ย เหลือพื้นที่ด้วยซ้ำ นะครับ อันนี้น่าสนใจตัวนี้นะใครที่มองหาอยู่ครับราคา 300,000 ต้นๆกับ Mazda 2 ครับตัวดีเซลเนี่ยฝากไว้พิจารณาด้วยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้เปิดฝาถังน้ำมันให้ดูไปแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นี่ครับในส่วนของห้องเครื่องนะให้ดูกัน มืดเติบ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ครับให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 1.5 นะ เนี่ยของ Mazda ครับมาดู ภาพรวมกันครับ ใคร ว่างๆครับหรือสนใจก็เข้ามาดูตัวจริงกันได้นะครับผม นัดหมายกันเข้ามานะ ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วกันนะเอามา ดูกันคันอีกทีครับ มาสรุปกันอีกทีครับกับเจ้า Mazda 2 1.5 ครับตัวนี้ตัวดีเซลปี 2015 ครับ ราคาครับ 329,000 ไมล์ประมาณ 140,000ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ 5,500 นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยก็มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับผมยินดีให้คำแนะนำก็ให้คำปรึกษา ผลักดันทุกเคสแน่นอนใครเห็นนะครับ ตัวนี้กระทัดรัดนะ ใช้งานได้ทุกคนนะครับอันนี้ใครที่มองอยู่ครับช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีในการหารถมือสองใช้นะครับผมเพราะราคา กำลัง อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับผมไม่ถูกไม่แพงนะผมว่าช่วงชั่วโมงนี้กำลังดีละ ก็ฝากไว้ครับอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ Mazda 2 ตัว 1.5 ดีเซลคันนี้ครับใครเห็นแล้วชอบใจครับโทรมาที่เบอร์ 083-546-2870 เจี๊ยบนะครับผม โอกาสหน้าครับเดี๋ยวจะหารถใดมารีวิวกันก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเช่นเคยขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ